เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอัญชลี วานิช เทพบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานคะสำหรับมาตรา 5 สำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งได้ตั้งงบประมาณไว้แต่เดิมนะคะทั้งสิ้นประมาณ 31,742 ล้านบาทเศษนั้น และทางคณะกรรมาธิการงบประมาณเองก็ได้ไปเพิ่มเติมงบประมาณให้สำหรับสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประมาณ 32,160 กว่าล้านบาทนั้นดิฉันเองได้ขอแปรยติปรับลดงบประมาณในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในมาตรา 5 ของสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น3หน่วยงานด้วยกันค่ะ หน่วยงานแรกนั่นก็คือในเรื่องของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการนะคะก็ได้ปรับลดลงประมาณ 10% ค่ะองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนอีก 10% และแน่นอนค่ะที่จะต้องมีการพูดไปใน ข้อมูลที่อ้างอิงกันต่อไปก็คือสำนักงานพัฒนาพิงคนครนะคะ ดิฉันคงต้องขออนุญาตท่านประธานว่าก็คงจะอภิปรายรวมกันไปในทั้ง3หน่วยงาน ดิฉันได้เคยเรียนท่านประธานไปแล้วค่ะหลายครั้งในที่ประชุมสภาแห่งนี้ค่ะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองนั้น ได้ประกาศต่อสภา รัฐสภาหรือว่าสภาผู้แทนราษฎรของเราแล้วก็ต่อสาธารณะไปหลายครั้งว่าประเทศไทยของเรานั้นจะทำรายได้จากการท่องเที่ยวได้ประมาณ 2.2 ล้านล้านบาทในปีพ.ศ. 2558 ค่ะ ท่านนายกเองได้ทำเสมือนหนึ่งว่าตัวเองนั้นได้ให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งแต่ดิฉันคิดว่าจากพฤติกรรมของท่านนายกรัฐมนตรีเองนั้นท่านนายกอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของรายได้ในเรื่องของเป้าหมายของการเงินคือ 2.2 ล้านล้านบาทเสียมากกว่าค่ะ เพราะตลอดระยะเวลาของการบริหารจัดการประเทศมา2ปีที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับความเป็นจริงนะคะว่าท่านนายกไม่ได้มีส่วนที่จะทำให้การพัฒนาการท่องเที่ยวของไทยนั้นไปสู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืนได้เลยในอนาคตการวางยุทธศาสตร์ก็ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งงบประมาณก็ดีในเรื่องของงานเงินคนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนั้นสวนทางกับสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดหรือว่าได้ประกาศต่อสภาแล้วก็ต่อที่สาธารณะมาเป็นประจำ ดิฉันคงต้องขออนุญาตเรียนท่านประธานค่ะว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวไปสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนของประเทศไทยได้นั้นประกอบไปด้วยปัจจัยที่สำคัญอยู่ 4-5 ประการ ประการที่สำคัญประการแรกที่ดิฉันอยากจะเรียนก็คือ การพัฒนาในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวหรือที่เราเรียกกันว่าการไปสร้างคุณภาพให้กับสินค้าค่ะนั่นก็คือแหล่งท่องเที่ยวของไทย ท่านนายกรัฐมนตรีเองเนี่ยก็เคยพูดอยู่ประจำค่ะในสภาว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้เงินงบประมาณเหล่านี้ไปฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวเดิมพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ค่ะท่านประธานคะ แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงแล้วค่ะเงินงบประมาณที่ลงตรงไปให้กับเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูหรือพัฒนาก็ตามก็ให้เงินงบประมาณไปน้อยมาก แต่ดิฉันคงจะไม่อภิปรายในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าจะไปอภิปรายอีกครั้งหนึ่งในมาตรา 9 ของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาต่อไป ปัจจัยที่สำคัญประการที่2ค่ะที่สำคัญมากนั่นก็คือในเรื่องของการวางแผนการตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำกลุ่มตลาดหรือที่เขาเรียกกันว่า market segment นะคะท่านประธานคะ ทำยังไงคะว่าปัจจุบันนี้การวางแผนการตลาดนั้นไร้ทิศทางอย่างสิ้นเชิงค่ะและข้อสำคัญที่สุดก็คือดิฉันกล้าพูดได้ว่ารัฐบาลชุดนี้ใช้การเมืองนำการบริหารค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งงบประมาณไปเพื่อพัฒนาในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าการวางแผนการตลาดของการท่องเที่ยวไทย ท่านประธานครับวันนี้เนี่ยมีตัวเลขที่ชัดเจนแล้วค่ะว่าในปีพ.ศ. 2555 ที่ผ่านมานั้น มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาประเทศไทยในประมาณ 22 ล้านคนทำรายได้จากการท่องเที่ยวได้ประมาณ 970,000 ล้านบาท แต่บางตัวเลขก็อ้างไปถึงว่า1ล้านล้านบาทนะคะท่านประธาน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ซึ่งฉันอยากจะเรียนถามไปยังกรรมาธิการค่ะว่าได้ถามไปยังทท.หรือว่าถามไปยัง องค์กรต่างๆที่เราได้พูดคุยกันไปใน 3-4 องค์กรนี้หรือเปล่าคะว่า วันนี้นักท่องเที่ยวจริงๆของไทยนั้นลดคุณภาพลงค่ะหมายความว่าเราได้นักท่องเที่ยวแต่จำนวนปริมาณมากขึ้นค่ะแต่คุณภาพของนักท่องเที่ยวต่อหัวต่อคนที่ใช้จ่ายในประเทศไทยนั้นลดลงอย่างน่าใจหายนั้นทางภาคเอกชนเองนะคะก็มีความรู้สึกแล้วก็ได้พยายามพูดกับรัฐบาลหลายครั้งแล้วค่ะว่าการที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพกลับเข้าสู่ประเทศไทยนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากการที่จะทำให้การท่องเที่ยวของไทยเรานั้นหนีกับดักราคาถูกออกไปให้ได้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรจะเข้ามาให้การสนับสนุน นี่สิ่งที่ดิฉันอยากจะชี้ให้เห็นชัดเจนก็คือกลุ่มลูกค้าที่มีคุณภาพเหล่านี้ค่ะท่านประธานคะเขาเรียกกันว่ากลุ่มไมซ์หรือว่ากลุ่มที่มาเข้าประชุมค่ะ ซึ่งปกติแล้วดิฉันก็ไม่ทราบว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ทราบหรือเปล่าว่าเราได้สัดส่วนของกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์ตรงนี้เนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณ 10% หรือ 10.7% เท่านั้นค่ะงั้นเราเป็นโจทย์ของประเทศไทยค่ะกับการท่องเที่ยวว่าจะทำอย่างไรถึงจะดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์เนี่ยให้เพิ่มมากขึ้น และก็ทำรายได้เพราะว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวเหล่านี้จะสามารถทำรายได้เป็น3เท่าหรือ4เท่าของนักท่องเที่ยวปกติค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนักท่องเที่ยวปกติที่มาเที่ยวประเทศไทยเนี่ย เขาจะใช้จ่ายเนี่ยต่อหัวต่อคนประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาท ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มไมซ์เนี่ยก็จะเอา3หรือ4คูณเข้าไปเลยค่ะก็จะกลายเป็น 4,000 5,000 บาทก็จะก้าวกระโดดเป็น 12,000 หรือว่าถึง 15,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะคะท่านประธานฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงทำให้เราต้องกลับมาคิดกันว่าการที่จะดึงกลุ่มไมซ์มาได้เนี่ยต้องมีแผนยุทธศาสตร์ ดิฉันต้องกลับมาเรียนท่านประธานค่ะว่าในรัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์จากการนำเสนอของสสปน.หรือว่าสำนักงานการจัดประชุมและนิทรรศการหรือว่าทางภาคเอกชนเนี่ยก็ได้ช่วยกันคิดค่ะเราจึงวางยุทธศาสตร์ของการท่องเที่ยวไทยว่าเราต้องการสร้างกรุงเทพมหานครนั้นให้เป็นเมืองหลวงของการท่องเที่ยว ในภูมิภาคอาเซียนค่ะ ทางภาคใต้นั้นเราตั้งใจที่เราจะหยิบภูเก็ต เป็นฮับหรือเป็นประตูสู่การท่องเที่ยวโลกทางภาคใต้ ทางภาคเหนือนั้นเราตั้งใจที่จะสร้างเชียงใหม่ให้เป็นฮับหรือเป็นประตูสู่การท่องเที่ยวโลกทางภาคเหนือค่ะส่วนทางภาคอีสานนั้นเราก็ได้คิดให้กับพี่น้องชาวอีสานว่าเมื่อจีนค่ะสร้างรถไฟความเร็วสูงจากคุนหมิงลงมาสู่เวียงจันทร์แล้วจึงเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องสร้างรถไฟความเร็วสูงเพื่อเชื่อมต่อจากเวียงจันทร์เข้าหนองคายอุดรขอนแก่นโคราชกรุงเทพมหานครและอีกเส้นหนึ่งก็คือกรุงเทพมหานครลงสู่ประดังเบซาเพื่อเชื่อมต่อมาเลเซียและสิงคโปร์เพื่อขนนักท่องเที่ยวเหล่านี้ค่ะมาเที่ยวประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นค่ะท่านประธานค่ะ แต่น่าเสียดายมากค่ะสิ่งที่ดิฉันอยากจะเรียนถามทางกรรมาธิการงบประมาณในการที่จะพิจารณาในเรื่องของสำนักนายกรัฐมนตรีในเรื่องของ3หน่วยงานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่ดิฉันได้นำเรียนเบื้องต้นแล้วท่านได้ถามไปทางสสปน.ไหมท่านได้ถามไปทางอปท.ไหม และแน่นอนค่ะเดี๋ยวดิฉันจะพูดไปว่าท่านได้ถามไปยังพิงคนครไหม ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเราต้องการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพสู่ประเทศไทยแล้วเนี่ยค่ะ การวางยุทธศาสตร์ของท่านนายกอภิสิทธิ์ขออภัยที่ต้องเอ่ยนามท่านนะคะแล้วเราตั้งใจก็คือวางงบประมาณค่ะเพื่อล้อยุทธศาสตร์เหล่านี้จึงเป็นที่มาของการตั้งงบประมาณไปให้มีการขยายสนามบินที่ภูเก็ตเข้า เราใช้มติครม.อนุมัติไปเมื่อเดือนกันยายนเมื่อขออภัยค่ะเมื่อเดือนธันวาคม 2552 มติครม.ในขณะนั้นอนุมัติให้การท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยขยายสนามบินที่ภูเก็ตได้โดยอนุมัติงบประมาณไปประมาณ 5,700 ล้านบาทค่ะ และโชคดีของภูเก็ตค่ะที่เมื่อมีมติครม.อนุมัติแล้วเนี่ย ทางการท่าสามารถออกแบบและขอสามารถออก EIA ได้ทันค่ะขออนุญาต EIA ได้ทัน จนกระทั่งในปี 54 ก่อนเรายุบสภาก็จะได้มีการจัดซื้อจัดจ้างแล้วก็ได้มีการก่อสร้างในขณะนี้แล้วดิฉันเรียนย้ำตรงนี้ค่ะว่าเป็นมติครม.ซึ่งล้อตามแผนยุทธศาสตร์ของ รัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ 5,700 ล้านแต่วันนี้กลายเป็นว่าขณะที่กำลังก่อสร้างก็มีคนที่ต้องการลักไก่แล้วก็ลักขโมยโครงการไปขึ้นป้ายค่ะว่าชาวภูเก็ตขอขอบคุณนายกยิ่งลักษณ์ที่ไปขยายสนามบินให้ที่ภูเก็ตซึ่งมันไม่ใช่ค่ะ นั่นเมื่อเราขยายสนามบินที่ภูเก็ตเปิดประตูให้กว้างแล้วสิ่งที่เราวางงบประมาณต่อมาเพื่อให้ล้อกับยุทธศาสตร์ก็คือการสร้างศูนย์ประชุมนานาชาติ และนิทรรศการขึ้นที่ภูเก็ต รัฐบาลของท่านนายกอภิสิทธิ์อนุมัติงบประมาณไปแล้ว 2,600 ล้าน ดิฉันได้เคยถามเรื่องนี้ในกระทู้แล้วค่ะในสภาผู้แทนราษฎร เราตั้งงบประมาณไปแต่โชคร้ายว่ามติครม.ที่เราอนุมัติไปนั้นในปี 53 ค่ะท่านประธาน ปี 54 นั้นก็คือการออกแบบก่อสร้าง และเมื่อยุบสภาไปแบบก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วค่ะ แต่ประเด็นปัญหาก็คือแบบก่อสร้างนั้นต้องไปขออนุญาตจาก EIA หรือสิ่งแวดล้อมซึ่งนายกรัฐมนตรีนั้นจะนั่งเป็นประธานของคณะกรรมการนโยบายสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ปรากฏว่าจากปี 54 ค่ะในเดือนสิงหาคมยันมาจนกระทั่งถึงปี 55 ในเดือนกรกฎาคม ไม่ผ่าน EIA ค่ะ และในที่สุดรัฐบาลชุดนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยค่ะก็มีมติยกเลิกโครงการสร้างศูนย์ประชุมที่ภูเก็ต 2,600 ล้านทิ้งไปเลยค่ะ ประเด็นที่เราถามในสภาและได้รับคำตอบจากรัฐมนตรีบางคน ท่านกลับตอบว่า ต้องยกเลิกมติครม.ของท่านนายกอภิสิทธิ์เพราะไม่ผ่าน EIA แต่การมันไม่ใช่กลับเช่นนั้นค่ะท่านประธานวันนั้นรัฐมนตรีมาตอบในสภาอย่างนั้นค่ะ แต่วันที่รองนายกรัฐมนตรีคือคุณปลอดประสบ ไปพูดที่เวทีเสื้อแดงค่ะ ท่านพูดได้น่าใจหายมากค่ะท่านประธานค่ะดิฉันขออนุญาต สักครู่ค่ะเพื่อจะได้ถามทางกรรมาธิการว่าท่านได้ไปถามไหมว่าสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร ท่านพูดอย่างนี้ค่ะว่าท่านบอกว่าสมัยที่ปฏิวัติรัฐบาลปฏิวัติจะยุบไนท์ซาฟารี รัฐบาลอภิสิทธิ์ก็จะยุบไนท์ซาฟารี เพราะเกลียดคนที่สร้างคือเกลียดนายกทักษิณแล้วก็เกลียดที่หน้าผมแต่ผมไม่แคร์เพราะกูก็ไม่ชอบหน้ามึงเหมือนกัน ประเด็นต่อมาท่านตอบว่าค่ะว่าวันนี้ไนท์ซาฟารีกลับมาอยู่กับเราแล้วชื่อว่าพิงคนคร มีศูนย์ประชุม ตอนนั้นนายกสมชายเป็นคนสร้าง นายกทักษิณเลือกที่สมัยอภิสิทธิ์บอกเชียงใหม่ไม่เข้าท่าจะไปสร้างที่ภูเก็ตแต่เราก็สร้างเชียงใหม่จนสำเร็จ มันมาทวงถามว่าทำไมไม่สร้างให้ภูเก็ต ก็ยังไม่สร้างจะมีปัญหาไหมล่ะ วันหน้าจะสร้างให้เมื่อภูเก็ตเห็นความดีของเราเลือกคนของเราวันนั้นจะทำให้วันนี้ไม่มีอารมณ์จะทำ ไอ้อย่างนี้ไม่ได้ค่ะท่านประธานคะ ดิฉันไม่อยากจะใช้คำว่าชั่วร้ายมากนะคะสำหรับการเป็นนักการเมืองและเป็นนักบริหารประเทศแล้วมาพูดอย่างนี้เพื่อให้เกิดความแตกแยกในหมู่พี่น้องประชาชน อันนี้คือใบเสร็จใบใหญ่ค่ะที่รองนายกรัฐมนตรีไปพูดต่อที่ประชุม ที่ไม่สร้าง เพราะว่าอะไรคะ วันหน้าจะสร้างให้เมื่อภูเก็ตเห็นความดีของเราเลือกของคนของเราวันนั้นจะทำให้วันนี้ไม่มีอารมณ์ นี่ก่อให้เกิดความแตกแยกมากเลยค่ะดิฉันถึงบอกว่าใช้การเมืองนำการบริหารค่ะแต่งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยเป็นงบประมาณของแผ่นดินเป็นงบประมาณที่มาจากเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งภูเก็ตนั้นทำรายได้จากการท่องเที่ยวอย่างที่ดิฉันได้กราบเรียนแล้วค่ะเป็นที่2รองจากกรุงเทพมหานคร เราทำรายได้จากการท่องเที่ยวได้ถึงเกือบ 200,000 ล้านบาทครับ ท่านประธานแต่ในเรื่องของการวางยุทธศาสตร์ของชาติในเรื่องของการทำศูนย์ประชุมที่ภูเก็ตท่านกลับเลือกปฏิบัติค่ะ ดิฉันอยากจะเรียนท่านประธานว่า เมื่อท่านนายกอภิสิทธิ์วางยุทธศาสตร์แล้วว่าจะเลือกภูเก็ต ให้เป็นประตูสู่การท่องเที่ยวโลกทางภาคใต้ในขณะเดียวกันเราก็เลือกเชียงใหม่ ให้เป็นประตูสู่การท่องเที่ยวโลกทางภาคเหนือค่ะ จึงเป็นที่มาของการตั้งงบประมาณ ในการสร้างศูนย์ประชุมขึ้นที่เชียงใหม่ อย่างที่นายปลอดประสบไปพูดบนเวทีเสื้อแดง ท่านบอกว่า
ท่านทาจรีครับ สักครู่ครับมีผู้ เชิญท่านก่อแก้วครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ครับก่อแก้วเว้นทองนะครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ผมขออนุญาตขัดจังหวะผู้กำลังอภิปรายสักนิดหนึ่งนะครับ คือผมเองก็เป็นคนพังงาที่ไปเรียนหนังสือที่ภูเก็ตแล้วก็ สำนึกในบุญคุณของจังหวัดภูเก็ตอยู่เช่นกันไม่ต่างกับท่าน ผมขออนุญาตประท้วงท่านตามข้อ 11 นะครับสิ่งที่ท่านกำลังพูดมานั้น เป็นการทำให้สังคมเข้าใจผิดในตัวพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับทั้งที่จริงแล้ว ท่านเองไม่เคยมีความคิดแบบนั้นนะครับ ถ้ามีความคิดแบบนั้นมิฉะนั้นแล้วคงไม่อนุมัติงบประมาณมากมายในการแก้ปัญหาภูเก็ต ล่าสุดก็มีการอนุมัติงบประมาณในการสร้างอุโมงค์ทางลอดไปที่หาดป่าตองนะครับเพื่อบรรเทาการจราจร
ท่านก่อแก้วครับคืออย่างเงี้ย ท่านฟังผมด้วยครับ คืออย่างนี้ แต่ท่านที่อภิปรายไม่ได้ ถ้าท่านบอกแค่นั้นเองฮะเดี๋ยวจะมีการประท้วงตอบโต้กัน ก็บอกเลยฮะท่านอภิปรายไม่ได้
ไม่พิปรายครับก็อย่างนี้นะครับผมจะเรียนว่าเรื่องศูนย์ประชุมเศรษฐกิจศูนย์ประชุมจังหวัดภูเก็ตนั้นนะครับทางสสภูเก็ตคุณเลวัฒน์ อารีรอบก็มาหารือกับผมหลายครั้งแล้วครับผมเองก็เช็คข้อมูลปรากฏเรื่องนี้มีปัญหาเรื่อง EIA จริงๆนะครับไม่มีประเด็นทางการเมืองเกี่ยวข้องครับเป็นเรื่อง EIA ส่วนตัวผมก็อยากผลักดันโครงการนี้ให้เกิดเหมือนกันครับท่านท่านครับขอกลับเรียน
เดี๋ยวให้กรรมาธิการชี้แจงท่านไม่ต้องชี้แจง เอาท่านอัญชลีเชิญต่อเอาให้กรรมการชี้แจงนะ
คิดว่าสิ่งที่ดิฉันได้อภิปรายต่อท่านประธานแล้วก็ต่อพี่น้องประชาชนชัดเจนด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วค่ะเพราะคำพูดนี้เป็นคำพูดของรองนายกรัฐมนตรีค่ะ คือนายปลอดประสบ ดิฉันซ้ำให้ฟังนะคะว่าวันนี้ไนท์ซาฟารีกลับมาอยู่กับเราแล้วชื่อว่าพิงคนครมีศูนย์ประชุมตอนนั้นนายกสมชายเป็นคนสร้างนายกทักษิณเลือกที่สมัยอภิสิทธิ์บอกเชียงใหม่ไม่เข้าท่าจะสร้างภูเก็ตแต่เราก็สร้างเชียงใหม่ให้สำเร็จมันก็ทวงว่าทำไมไม่สร้างให้ภูเก็ตก็ยังไม่สร้างมีปัญหาไหมล่ะวันหน้าจะสร้างให้เมื่อภูเก็ตเห็นความดีของเราเลือกคนของเราวันนั้นจะทำให้วันนี้ไม่มีอารมณ์จะทำดิฉันไม่ต้องการคำแก้ตัวของคนบางคนแทนใครทั้งสิ้นค่ะแต่ดิฉันกำลังอภิปรายต่อท่านประธานว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นต่อสาธารณะ และทุกคนก็ทราบในประเด็นเหล่านี้ดีอยู่ค่ะ ท่านประธานคะสิ่งที่ดิฉันอยากจะย้ำเน้นก็คือว่าเมื่อเราเลือกเชียงใหม่ ให้เป็นประตูสู่การท่องเที่ยวโลก ทางภาคเหนือแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่นายปลอดประสบไปพูดแล้วมันไม่จริงนั่นก็คือเขาบอกว่า พิงคนครมีศูนย์ประชุมตอนนั้นนายกสมชายเป็นคนสร้างนายก
ท่านอัญชลีครับสักครู่ท่านต้องอภิปรายเรื่องของกรรมาธิการนะตอนนี้ท่านอภิปรายท่านรองนายก ถ้าประเด็นที่ท่านพูดต้องเป็นเรื่องของการกระทู้ถามสดด้วยความเคารพนะกรุณาได้รักษาผมเชื่อว่าท่านอยู่สภามานานจะเข้าใจเรื่องนี้เชิญครับ
ขอบพระคุณกับท่านประธานคะดิฉันเองกำลังเรียนให้ท่านประธานฟังว่าที่ดิฉันแปรยติแล้วก็ปรับลดงบประมาณกันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับพิงคนคร นี่พิงคนครเนี่ยวันนั้นเนี่ยเขาพูดบอกว่านายกสมชายเป็นคนสร้างศูนย์ประชุมนายกทักษิณเลือกที่สมัยอภิสิทธิ์บอกเชียงใหม่ไม่เข้าท่าจะสร้างภูเก็ตแต่จริงๆแล้วไม่ค่ะ มติครม.ในสมัยของท่านนายกอภิสิทธิ์ค่ะ วันที่30กันยายน 2552 เป็นผู้ที่อนุมัติงบประมาณเพื่อไปสร้างศูนย์ประชุมที่เชียงใหม่ค่ะ 2,300 ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยดิฉันถึงบอกว่าเป็นการ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นอย่างเงี้ยไม่ได้และเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนแก่พี่น้องชาวเชียงใหม่ แล้วก็บิดเบือน ข้อมูลต่อพี่น้องทั้งประเทศ แล้วสิ่งที่ดิฉันอยากจะเรียนท่านประธานก็คือว่าเมื่อสร้างศูนย์ประชุมที่เชียงใหม่เนี่ยค่ะในขณะนั้นเองในปีพ.ศ. 2552 เนี่ยค่ะ ตอนนั้นก็ไม่ได้ทางสะดวกนะคะดิฉันคงต้องเรียนว่าต้องให้เครดิตกับท่านรัฐมนตรีชุมพลศิลปะอาชาในขณะนั้นที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาได้เป็นคนนำเรื่องศูนย์ประชุมที่เชียงใหม่เข้ามาเพื่อขอมติครม.ในการอนุมัติและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของการปัญหาเรื่องของการออกแบบเรื่องของการขอ EIA แต่ท่านนายกอภิสิทธิ์ในขณะนั้นในฐานะประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติเองก็ได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านี้จนลุล่วงไปได้ดีเพราะเราถือว่านั่นคือยุทธศาสตร์ของชาติในการที่จะดึงนักท่องเที่ยวกลุ่มไมซ์หรือกลุ่มประชุมให้มาเดินทางมาเที่ยวในทั่วประเทศไทยของเราให้ได้จึงเป็นที่มาของการสร้างศูนย์ประชุมเชียงใหม่จนแล้วเสร็จจนบัดนี้และก็ได้มี ความคิดค่ะของคุณปลอดประสบต่อก็คือจะเอาศูนย์ประชุมเนี่ยค่ะ ไปรวมกับทางไนท์ซาฟารีแล้วก็ตั้งมาชื่อกันว่าสำนักงาน พัฒนาพิงคนครแล้วก็ของบประมาณจากสภาไปในวาระแรก765 ล้านบาทแล้วก็ถูกปรับลดลงมาเล็กน้อยนะคะท่านประธานคะ สิ่งที่ดิฉันอยากจะกราบเรียนท่านประธานก็คือว่า เมื่อเป็นเช่นนี้สำนักงานพัฒนาพิงคนครจะดูแลแล้วก็มาสร้างเป็นองค์การมหาชนขึ้นมาใช้งบประมาณของชาติอีกประมาณ700 ล้านโดยประมาณ ดิฉันอยากจะถามบอกว่าแล้วท่านเคยไปปรึกษาหารือไหมกับทางสำนักงานส่งเสริมการจัดการประชุมและนิทรรศการท่านเคยไปปรึกษาหารือกับองค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรือเปล่า ท่านประธานคะสสปน.หรือว่าสำนักงาน ส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการเนี่ยค่ะ คุณปลอดประสบเองหรือว่าทางกรรมาธิการเองได้เคยถามเขาไหมคะ ว่าขณะนี้มีศูนย์ประชุมอยู่ทั่วประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งสิ้น ในขณะนั้นเนี่ยเขาไปทำแผนไว้นะคะที่จะต้องไปนำแสดงสินค้าเพื่อให้นักท่องเที่ยวต่างชาติบิดเข้ามาแล้วก็มาใช้ประเทศไทยเป็นที่ประชุมอะค่ะ ก่อนที่จะมีการ ยกเลิกมติครม.ในการสร้างศูนย์ประชุมที่ภูเก็ตเนี่ยเขาวางแผนทางด้านการตลาดไว้ทั้งหมด 12 ศูนย์ ด้วยกันทั้งสิ้นค่ะ วันนี้เมื่อตัดภูเก็ตออกไปก็จะเหลือทั้งหมด 11 ศูนย์ประชุมด้วยกันดิฉันอยากจะเรียนถามทางกรรมาธิการนะคะว่าได้ถามสสปน.เข้าไปไหมคะว่าทั้ง 11 ศูนย์เนี่ยค่ะ ไม่เคยปรากฏว่า มาตั้งเป็นหน่วยงาน อิงราชการแบบนี้นั่นคือมาตั้งเป็นองค์การมหาชนแยกออกมาต่างหาก ประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะก็คือการใช้งบประมาณของรัฐเข้าไป แล้วดิฉันก็ไม่มั่นใจค่ะว่าจากการบริหารจัดการอย่างที่ขออภัยค่ะว่ารัฐบาลชุดตอนนั้นก็คือคุณปลอดประสบเป็นคนสร้างไนท์ซาฟารีเองแกว่าอย่างนั้นนะคะ ไนท์ซาฟารีตลอดระยะเวลาของการตั้งมาขาดทุนมาโดยตลอดค่ะ แล้ววันนี้ก็จับเอาศูนย์ประชุมเชียงใหม่ไปพ่วงกับไนท์ซาฟารีต่อ แล้วก็มาขอเงินงบประมาณของเราอีก700กว่าล้าน แล้วต่อไปในอนาคตเนี่ยค่ะ จะขาดทุนเหมือนไนท์ซาฟารีทุกปีอีกหรือเปล่า แม้กพรเนี่ยค่ะจะตั้งใจบอกไว้แล้วว่า ถ้า องค์การมหาชนหน่วยงานใหม่เนี่ยที่เกิดขึ้นพิงคนครเนี่ยค่ะ ถ้าไม่สามารถดำเนินการได้ก็สามารถยุบได้ภายใน5ปีแต่การยุบหน่วยราชการพวกเราก็ทราบกันดีนะคะแม้เป็นองค์การมหาชนก็ตามทำได้ไม่ง่ายหรอกค่ะ แล้วก็มีหน่วยงานเช่นอพท.เนี่ยค่ะอย่างที่เราบอกก็คือองค์การพัฒนา พื้นที่พิเศษเพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกพรเนี่ยเคยประเมินผลงานแล้วแล้วก็มีความเห็นว่าควรจะยุบแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ยุบแล้วต่อไปสำนักงานพิงคนครเนี่ยค่ะจะ ยุบหักบริหารจัดการขาดทุนเนี่ย ท่านได้เรียนถามเขาในประเด็นเหล่านี้หรือเปล่าและข้อสำคัญที่สุดก็คือ ศูนย์ประชุมทั้งหมดไม่เคยปรากฏนะคะ ว่า อิงอยู่กับหน่วยราชการทั้งหมด10ศูนย์เนี่ยค่ะบริหารจัดการโดยภาคเอกชนทั้งสิ้นค่ะเขาถึงดำรงตนอยู่ได้ ดิฉันอยากจะเรียนท่านประธานว่า จะไม่ให้ดิฉันพูดได้ไงว่าการเมืองนำการบริหาร การที่เรากว่าจะไปประมูลกว่าจะไปอะไรนะคะบิด แข่งขันกับประเทศอื่นๆได้อย่างเช่นการประชุมใหญ่เลยค่ะเขาเรียกว่าแมตช์ใหญ่เลยสำคัญของโลกค่ะอย่าง World Expo ที่รัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์บิดมาได้แล้วค่ะลงที่จังหวัดอยุธยา ของท่านด้วยซ้ำไปค่ะของท่านรองประธานคณะกรรมาธิการงบประมาณแต่อยู่ๆรัฐบาลก็ทำเพิกเฉยค่ะแล้วก็ปล่อยให้การบิดประมูลครั้งนั้นสูญเปล่าไปเลยค่ะท่านประธานคะอันนี้เป็นที่น่าเสียใจมากนะคะแก่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งที่จังหวัดอยุธยาซึ่งควรจะได้รับการแก้ไขปัญหาเหล่านี้แล้วเราจะได้ดึงนักท่องเที่ยวมาให้รู้ว่า World Heritage ของอยุธยาของประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรแล้วเราก็สูญเสียรายได้มหาศาลไปอย่างนี้ค่ะแล้วจะไม่ให้ดิฉัน บอกได้ยังไงว่าท่านนายกรัฐมนตรีมีพฤติกรรมที่สวนทางกับการให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวของไทยอย่างมากและข้อสำคัญที่สุดว่ากรรมาธิการได้ถามในสิ่งเหล่านี้ กับทาง ผู้มาชี้แจงหรือเปล่า ดิฉันคงจะต้องเรียนท่านประธานค่ะว่าสิ่งเหล่านี้ค่ะล้วนที่จะก่อให้เกิดปัญหาแล้วก็แสดงให้เห็นชัดเจนค่ะว่ารัฐบาลชุดนี้นั้นไม่ได้สร้างคุณูปการหรือก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยเลยนะคะ แต่กลับมาทำลายต้นทุนของประเทศที่รัฐบาลอื่นๆเขาวางไว้สะสมไว้ข้อสำคัญที่ดิฉันห่วงมากที่สุดก็คือการทำลายขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย ต่อการท่องเที่ยวและก็ต่อเวทีโลกโดยเฉพาะยิ่งเมื่ออาเซียนจะรวมเป็นหนึ่งในปี 2558 นี้ค่ะท่านประธานคะดิฉันจึงไม่สามารถที่จะ ให้ความเห็นชอบในเรื่องของงบประมาณต่างๆที่ทางกรรมาธิการไปเพิ่มเติมให้กับสำนักนายกรัฐมนตรีอีกนะคะแล้วก็ขอยืนยันค่ะว่าจะขอปรับลดงบประมาณดังกล่าว เช่นเดิมค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน